ขนาดบ่ได้อยู่ใกล้มหาลัยเด้นี่ <laughs> ซ้ำจบมหาลัยแต่ละตัว ลุ้นกันครับ มีบ่ หรือเต้นออกเบิดแล้ว
มีกิมซิมเว้ย
<laughs> ออกเบิดเลย
อีสาน แอบแซ่บ
สวัสดีครับผมมื้อนี้ซ่องอีสานแอบแซ่บกะสิพามาหาเล่นหากินที่เราครับกะสิพากันมาหว่านแหกินแลงที่เรา มื้อนี้พากันมาหาเล่นอยู่บ้านโคกใสนะครับเนาะอยู่กาฬสินธุ์เฮากะสิมาเบิ่ง ว่าสิมีปลาบ่กะติดตามครับ เออ ไปถือถึงใหม่หน่อยนึง
เฮ้ยนี่บ่นี่
บ่บ่บ่
ปวดเลยเว้ย
เห็นได้ลงบ่ล่ะเจ้า ได้ลงบ่ มีบ่เนาะ บ้านแหแตกอยู่เด้ล่ะ
ไปหยังไปหยังตายค่าเผาแล้วว่ะเว้ย
บ้ามันก็สิเรียวแท้คือบ้านไกลๆนี่
เนาะกลับมาอีกแล้วบัดนี้
มีบ่ มีบ่ รุ่นกันต่อไปครับ อืม มันมันครับมื้อนี้ สิแล้วแรงบ่ขอบคุณไง เนี่ยครับผมบรรยากาศการหาปลาหาอยู่หากินยามมื้อแลง แต่เว้นกำลังสิตกดินครับ
เส้นพื้นนี่
แหพื้นนี่หาเส้น
จัดโอ้
<laughs> ลุ้นกันครับสิได้ปลาบ่ แล้วว่าสิพากันเมื่อกันเลยปลาหน่อยมันว่อนมันก็เลยสิ
สองหาวงนี่เนาะ
วานเบิง
ที่เขาจันทันอยู่
เมื่อกี้นี่เปิดกล้องมาท่านครับเต้นออกสี่ห้าตัว ปลาน้อยเบิ่งนะลุ้นน้ำกันครับสิฆ่าบ่
เล็กเศร้าตัวเลย
<laughs> ลุ้นน้ำกันครับ มีบ่หรือมันเต้นออกเบิดแล้ว มันมันเป็นแหห่างไหมครับแหพื้นนี่ ซุนบ่ บุดุกบุดิกเลย
บดุบดุเลย ตาเว้ย
น่าจะรอดเพิดแล้วเด้อครับบาทนี่ แหมันห่าง ลุ้นกันครับ มีบ่ หรือเต้นออกเบิดแล้ว
กิมซิมเว้ย
<laughs> ออกเบิดเลย
หลอดตาเว้ย
ติดตามครับ มีอีกบ่ ชุนบ่
โอ้ว่าต่ำดิ
หืมหืมไพ่ขึ้นแล้วครับ จวดจวดจวดเลย เป็นไพ่ป่าหรือไพ่หยัง นี่ครับไพ่ป่าขึ้นแล้วอาจจะเป็นป่าใหญ่หรือเปล่า หรือถึกไหม ป่าใหญ่หรือเปล่า
คือบ่ต่ำ
หรือเป็นไม้ เป็นไม้บ่ นะครับเป็นไม้หรือเปล่า
ไม่หรอ นี่ปากกายนี่บ่
มันคือสิบ่ดิ้น
มันบ่ส่วนดิ
มา แหเขาตุ่มไป คันไม้ก็ต้องหนักเนาะ เป็นไผ่ป่าหรือไผ่ไม้ มีจัด <laughs>
ซีรีไม่คักวะ
มีซีรี
เอ้ากลับบ้าน
ครับผมมื้อนี้ไอ้ ทางอีสานแอบแซบเฮาก็สิก็กลับบ้านมาครับผมก็ได้ตัวเดียวเนาะครับมื้อนี้พอ <laughs> บ่พอกินแลงครับแต่ก็มาหาอยู่หากินเด้อครับตามอีสานของเฮาวิถีอีสานเฮาการเป็นอยู่หากินก็สืบทอดกันมาแต่พุ่นเนาะรอติดตามครับฝากกดไลค์กด Subscribe นำด้วยครับเด้อ